พร้อมยังคะ มั่นใจขนาดไหนคะวันนี้
ก็เต็มที่ค่ะ
คิดว่าจะเก็บชัยชนะกลับบ้านได้ไหม หรือเข้ารอบต่อไปอะไรประมาณนี้
พวกเราก็ต้องทำให้ได้นะคะเชียงใหม่ยูไนเต็ดเต็มที่สู้ๆวันนี้ค่ะ
โค้ชใหม่เปลี่ยนดีขึ้นไหมครับ
ดีขึ้นค่ะ เพราะว่าเราโค้ชมีความอยู่กับนักเตะมาก มากเป็นพิเศษนะคะ
อ๋อความเข้าใจ
แล้วก็จะคุ้นเคยนักเตะใช้นักเตะเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ขอบคุณมากขอให้โชคดีนะคะ
ค่ะ
แต่ผมไม่อยากให้ชนะหรอก <laughs> ตอนนี้ขอถ่ายวิดีโอมาดูกันครั้งแรกเหรอลูก ครั้งที่สองครั้งแรกดูแพ้หรือชนะลูก อ๋อเสมอแล้วครั้งนี้จะชนะหรือแพ้ลูก แล้วเชียร์ทีมไหนลูก อ๋อ <laughs> แล้วไปเจอกันข้างบนค่ะ โอ้ ก็กลุ่ม Orange Magnet ตรงมุมนั้นพอดี เด็กอ้วน <laughs> ก็ช่วงบาดเจ็บกันอยู่ กินมากระวังอ้วนนะลูก <laughs> ชอบใจเจ๊ชอบใจ ก็โชติพัฒน์พุ่มแก้วครับด้วยความขยัน โอ้โหผมก็คิดว่าผมจะหลับไปละพอดีเข้าก็เลยไม่ได้หลับเลย <laughs> เอาเด็ก ชูชูผ้า <laughs> น้องก็ไลฟ์สดเรื่องเรากำลังได้นำไปหนึ่งลูก โอ้ก็โดนทำฟาวได้ตั้งเตะตรงนี้นะครับ ศิวกรจะปั่นยังไง บอลสูตร ส่งให้จอนาตาแล้วก็เลี้ยงตัดเลย ซ้ายไม่ปิดวิญญาณครับ พี่โบพี่โบพี่โบทำได้เนี่ย ปีโป้ทำได้ด้วย ดีใจ ครั้งแรกผมก็คิดว่าเขาเล่นคนละทีมกับเราได้อีก เย้ ย้ายไม่ได้แล้วครับปีโป้ย้ายไม่ได้แล้ว
ครึ่งเวลาแรกสโมสรลีโอเชียงรายยูไนเต็ดสองสโมสรเชียงใหม่
หมดครึ่งแรกครับนำสองศูนย์ เจ๊ก้าสวยกว่านี้ อ๋อสวยสวยสวยกว่านี้ เชิดเชิด <laughs> ถ่ายวิดีโอไง
ของรางวัลดีๆนะครับมามอบให้กับแฟนคลับของลีโอเชียงรายยูไนเต็ดนะครับ
ที่สิบสองครับทุ่มตรงเปิดบ้านเจอบีจี <laughs> ถ่ายคลิปไง <laughs> ถ่ายคลิป <laughs> ก็เป็นช่วงพักครึ่งครับ ถ่ายรูปเล่นกัน
หมายเลขสิบสามโชติพัฒน์พุ่มแก้วและผู้เล่นหมายเลขสี่
บินเนอร์เป็นนักเตะต่างชาติคนเดียวครึ่งหลังนี่คาโตะลงมาช่วยแล้วนะครับเอาศิวกรออก สี่สิบหกนี่แหละครับเด็กกาเล่นลูกได้ไหมโอ้ สุดยอดครับไปสองเซฟลูกนี้ได้เยี่ยม โอ้โหชนเสา ลงแทนปีโป้ เกตเตอร์สันลงแทนอัครวินนะครับ ตอนนี้เกมก็ โคตรหนาวอะในสนามอะเย็นชิบหาย อือหือ มาแล้ว อือหือโอ้ไม่ทันแล้ว เกตเตอร์สันทำได้ไหม โอ้โหจ่ายลูกนี้ killer pass อ้าวไม่ได้ครับ อืมดีครับพิธิวัฒน์ก็ลงมาแล้วนะครับดูเหมือนเชียงรายอยากได้ประตูเพิ่ม เรียบร้อยครับ ฟิลิปเป้ครับจากการผ่านของพิจิวัฒน์ไหลตามช่องแล้วฟิลิปเป้ก็เลี้ยงลายเข้าไปจนได้ ก็หายหนาวไปนิดนึงครับหายหนาวหน่อยนึงยิงได้เป็นลูกที่สามแล้ว
เฟลิเป้อามาลิน
ก็เหลืออีกสิบนาทีครับ หนาว <laughs> ก็ถ่ายวิดีโออยู่ <laughs> โอ้ยระวัง เออ <laughs> เชียงใหม่ก็จนแล้วจนรอดก็ทำไม่ได้สักทีนะครับ มีแอบเซลฟี่ด้วย ลูกที่สี่จะมาไหมโอ้โห กลับบ้านแล้วเหรอเหลือตั้งสองนาที ครับ ก็หมดเวลาเราชนะไปสามศูนย์ครับ
หมดเวลาการแข่งขันสโมสรลีโอ
ก็เกิดอุบัติเหตุนะครับ โอ้โห ลูดเสาไปเลย